สวัสดีพี่น้อง นี่สิ มาเสนอเมนูง่ายๆครับ ไข่เจียวครับไข่เจียวไข่เจียวกินไข่เจียวนำกันเด้อพี่น้อง ก่อนอื่นก็มาก็ ไข่กันเลยพี่น้อง บ่ให้การเป็นเสียเวลาครับ เลย หอมใส่พี่น้องหอมซอย หอมบัวเฮานี่แหละกระเทียมลงไป มันมีแต่พริกแหละพริก มันแพงโพด มาใส่ไปดอก ผงนัวเด้อใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายแซ่บหน่อยจวด ผงปรุงรสใส่ลงไปครับผงปรุงรส ใส่หลายบ่ได้มันสิเข้ม โฆษณาให้เพิ่นแหน่จักหน่อย ทาคุมิยากิ ซอสญี่ปุ่นครับนี่ บ่เข้มครับซอสนี่ นัว ค่อยทอดไข่จังได๋สิบ่ให้อมน้ำมันพี่น้องมาเบิ่งเด้อพี่น้อง ก่อนอื่นก็ เทไข่ลงไปเลยครับนี่เทไข่ไปเลย บ่ต้องเปิดไฟเปิดหยังละเทลงไปเลยครับ อันเฮ็ดผู้เดียวสิยากแหน่จังหน่อย นี่ บ่ทันเปิดไฟเด้อครับ เทไข่ลงไปเลยเทใส่น้ำมันเลยล่ะ คอยติดตามชมกันแล้วกันครับ เดี๋ยวสิเปิดแก๊สน้ำก้นเด้อพี่น้อง เปิดแก๊สกัน สิบ่สูตรนี้สิบ่เปลืองน้ำมันเด้อครับสูตรนี้ สิบ่เปลืองน้ำมันแล้วกรอบ ดีพร้อม ผู้อ่างลางล่ะพี่น้อง คอยติดตามชมอีกต่อไปครับ เบิ่งเด้อพี่น้องว่าน้ำมันมันสิ เหลือหน่อยเหลือหลายปานใด กับการที่เฮาทอดไข่แบบว่าเปิดไฟ เปิดน้ำมันให้มันร้อนแล้วเราจังเทใส่ กับเฮาเทใส่ก่อนจังค่อย เปิดไฟครับผม การันตีอยู่ครับสูตรนี้เคยเฮ็ดกินมาแล้วครับ เชฟกระทะดำครับ สูตรเชฟกระทะดำ ดำเพราะหยัง เพราะปล่อยให้มันไหม้ เริ่มฟูขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย อันเฮ็ดผู้เดียว ยากแน่จังน้อยเพราะมีคน ถือกล่องจับกล่องให้ สูตรนี้สิบ่เปลืองน้ำมันเด้อพี่น้อง ที่เอาให้กรอบเลยครับ สูตรนี้บ่อมน้ำมันเด้อพี่น้องเทไข่ใส่ก่อนครับผม เทน้ำมันลงก็จัง เอาไข่ใส่ครับบ่ต้องปล่อยให้น้ำมันมันร้อนกันเด้อพี่น้อง เหลืองอลาม ซับก็ได้ปีนปึ๊บก็ได้ อึ๊บ โอ้จังไหน น่ากินบ่ครับ เบิ่งเด้อพี่น้องว่าน้ำมันมันเหลือหน่อยเหลือหลายปานใดบ่คือ เฮาให้น้ำมันมันเดือดแล้วจังเอาใส่มันสิอมน้ำมันพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้อง ว่ามันเหลือหน่อยเหลือหลายปานใดน้ำมันคือยังเบ้ากล้วยว่าบ่ น้ำมันแทบสิเหลือซ้ำเก่าครับน้ำมัน สูตรนี้บ่อมน้ำมันเด้อพี่น้อง คิดกับเฮา ให้น้ำมันมันเดือดแล้วจังค่อยใส่ครับผม ครับมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มาน้องมาพี่สิพาไปอยู่อีสานไปกินแกงเห็ดละโงกสดน้ำโกโกกดอกตูมดอกบานอีสานบ่อึดแนวกินมีผักอีหินผักกุมผักหวานบ่เชื่อให้นั่งรถผ่านสิเห็นอีสานอุดมสมบูรณ์ สิเห็นเห็ดปวกเห็ดไข่ดอกบักใหญ่นะเกิดข่าวจูนคูนจุดจีและ